โอเคนะครับผมกราบสวัสดีนะครับคนดูคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิม Ninenext นะครับผมก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะมาเล่นนะครับผมเอลสุนะครับผมแบบสไตล์หมูหวานนั่นเองนะครับในคลิปที่แล้วนะครับเราเล่นแบบสไตล์อีเลสกันไปแล้วนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะฮามากกว่าโหดนะครับ <laughs> โอเคนะครับก็เดี๋ยวนี้เราจะมาเล่นแบบสไตล์พี่โต้หมูหวานนั่นเองนะครับก็เป็นหนึ่งใน carry ที่เป็นแบบไอดอลของผมเลยนะครับเล่นโหดมากๆนะครับผมคู่กับอีเลสเลยนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงวิธีการเล่นแบบเอลสุของพี่โต้เลยนะครับก็คืออ่าวิธีการเล่นเอลสุของหมูหวานเนี่ยก็คือแบบเล่นแบบเนี่ยซูมข้างหลังนะครับผมส่วนใหญ่พี่อ่าเอลสุของพี่โต้เนี่ยเขาจะเน้นแบบเน้นชัวร์นะครับเน้นชัวร์แล้วก็เน้นแบบปิดสกอร์เน้นอะไรได้นะครับก็คือแบบเป็นเอลสุที่เน้นแม่นนั่นเองนะครับแต่วิธีการซูมแบบพี่โต้ก็คือส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะพี่แกจะซูมโดยการแบบเอาเป้าไว้ด้านหลังแบบนี้นะครับโดยต้องเฉียงมาทางนี้ด้วยนะเออถ้าไปสังเกตดูพี่โต้เล่นเอลสุนะครับแกจะเฉียงมาทางนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับก็คือลงฝั่งข้างล่างล่างขวานั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้ค่อยแบบลากเป้านะครับง่ายๆนะครับวิธีการซูมก็คืออ่าซูมแม่งหลังแล้วก็ลากเป้าไปหาศัตรูแค่นี้เลยนะครับวิธีการซูมแบบพี่โตนะครับหรือใครแบบอยากไปดูวิธีการเล่นเอลสูก็คือไปดูได้นะครับที่ช่องของหมูหวานเลยนะครับก็คือโปรเพโตนั่นเองนะครับก็คือพี่แกเนี่ยทำไว้อยู่นะครับสำหรับเอลสูนั่นเองนะครับนี่ซูมปุ๊บ แล้วก็สะบัดปึ้งแบบนี้นะครับวิธีการเล่นง่ายๆหรือใครนะครับผมอยากดูอ่าเอลสุของพี่โต้หมูหวานนะครับในแข่งนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูกันนะครับ โอเคนะครับผมอ่านี้เป็นคลิปที่พี่โต้เล่นในแข่งนะครับผมก็ไปหามาได้นะครับโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับมาดูกันนะครับว่าผมจะเล่นแบบพี่โต้เนี่ยก็คือเป็นเอลสุสไตล์หมูหวานเนี่ยจะเล่นแบบจะโหดหรือจะฮานะครับผมหรือจะรั่วนั่นเองโอเคนะครับผมก่อนไปรับชมนะครับก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับเรามาอยู่กันในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อ่ะผมกดเอลสุมาตัวแรกเลยนะครับก็เป็นเกม rank เหมือนเดิมนะครับในประมาณห้าสิบกว่าดาวเหมือนเดิมนะครับอ่ะแล้วเหมือนทีมเราจะหยิบเป็นเซฟีล่านั่นเองนะครับฝั่งตรงข้ามหยิบเป็นลิเลน่ากับแวนตัวโกงแล้วก็ใบจันนะครับโอเคแล้วฝั่งเราก็หยิบเป็นมาลอดอีกหนึ่งตัวโกงบวกกับเวเลสนั่นเองนะครับก็แวนเนี่ยเป็นตัวฮีโร่ที่เอลสุอ่าถ้าเราแบบเล่นไม่ดีเนี่ยเราโดนเขาฆ่าตายได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามหยิบมาเป็นนาคอสกับตัวของฉีนั่นเองนะครับแล้วก็ฝั่งเราหยิบมาเป็นเพนนะครับฮีโร่ที่ถ้าออก Frost Guard ได้นี่ก็คือแบบโหดมากนะครับแต่ว่าเหมือนเพนจะโดน nerf แล้วนั่นเองนะครับวันนี้ผมมากับ skin อ่า skin สีไอ้นี่นะสีเหลืองด้วยนะครับเหมือนพี่โตนั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผม rank เรานะครับก็คือแบบ supreme ต้นๆนั่นเองส่วนใหญ่นะพี่โตจะเล่น skin นี้แล้วก็ skin สีขาวแล้วก็ skin แบบ skin เลเวอร์เออนั่นเองครับนี่ผมรู้ไงเพราะว่าติดตามไงเลยรู้โอเคเราเข้ากันมาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนเดิมเกมนี้นะผมเล่นตอนดึกๆนั่นเองนะประมาณตีหนึ่งตีสองนี่แหละถ้าจำไม่ผิดบอกเลยว่าอึนเหมือนเดิมนะครับ <laughs> โอเคตามสูตรนะครับเรามาซูมตัวที่อยู่ตรงกลางนะครับซูมให้เขาเจ็บสักนิดนึงนะครับให้เขาแบบเสียฮิวเสียฮิวอะไรเล่นๆนะครับโอเคซูมแบบโต้นี่โดนนะครับก็คือซูมแบบหมูหวานเนี่ยก็คือซูมแบบก็คือเราเอาเป้าไว้ข้างหลังแล้วก็ไปโผล่ข้างหน้าก็ซูมแบบปกตินั่นเองนะครับโอเค ไม่โดนจัดไปหนึ่งนัดแวนนัดที่สองเรียบร้อยหนึ่งนัดครับผมเจ็บนะแต่ว่าเขาน่าจะมีฮิวนะแวนนี่เราไป trade กับเขาไม่ได้นะครับอ่าแวนเหมือนจะอยากจะปากงจากใส่เรามากๆแล้วก็ค่อยๆตี creep ไปนะครับปุ้มหนึ่งนัดโอ้โหเรียบร้อยกลายเป็นช่วยแวนฆ่านกหรือเปล่าโอ้โหแวนเหมือนอยากจะ trade มากๆโอเคเราเก็บฮิวไปก่อนนะครับเราจะลัดได้หรือเปล่ายิงไปโอ้โหไม่ทันแล้วเลนล่างนะครับไม่ใช่เลนล่างดิตรงกลางเหมือนจะมี first blood นะครับโอเคแล้วข้างล่างแรกมาได้โอ้โหแล้วแวนซอยเราจังเลยเนี่ยก็คือแวนเป็นตัวที่แบบค่อนข้างที่ ดี พี เอส โหดมากนะครับแล้วก็ skill แรงด้วยนะโอเคแล้วก็ตี creep ไปนะครับเราไปแบบยิง trade กับแวนไม่ได้มากนะครับไม่เหมือนไบโอเลตนะครับโอเคเราเจ็บนะครับโอเคนะครับกลับมาในเลนเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะก็เราต้องมาตี creep ก่อนนะครับทำอะไรตัวของแวนไม่ได้นะครับแหมซอยป้อมเราแบบรัวจัดแล้วตรงกลางโอเคเพื่อนเราเก็บไปสองนะครับแบบนี้ก็อุ่นใจโอเคแล้วตัวของลิเลียหนึ่งนัดโอ้โหไม่โดนได้ไงเนี่ยแต่ว่าเพื่อนเราเก็บได้อยู่นะครับโอเคเราต้องไปช่วยเพนนะครับไม่โดนไม่โดนสักนัดเลยโอเคเหมือนเราต้องเคลียร์กลางแต่ว่าเซฟิล่าบอกว่าน่าอยากจะได้ wave นะครับแต่ว่าน่าจะไม่ได้สักตัวนะ <laughs> ดูดิ น่าจะไปไม่ทันนะครับถ้าให้ผมนี่ก็ได้แล้วแล้วไปใบจันกับแวนมาอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็ซูมไป ไม่โดนสักไม่โดนสักนัดนะครับโอเคตีคงตี creep ไปเพื่อนเราเล่นกันอยู่ข้างล่างกับตรงกลางอย่างเดียวเลยนะครับไม่มาเล่นข้างบนเลยนะแล้วแวนไปอยู่ตรงกลางนะเมื่อกี้ผมก็รีบเคลียร์ wave เลยนะครับเหมือนเพื่อนจะเล่นได้นะครับข้างล่างแบบนี้เราก็เราสบายเราก็ฟาร์มไปนะครับไม่ต้องรีบอะไรมากนะครับแล้วตัวของนาคอสเหมือนจะมารับ wave แทนเพื่อนนะครับโอเคเราได้อยู่นะเราไม่มีอะไรมากนะครับตอนนี้เราก็ฟาร์มฟาร์มไปนะครับเพราะว่าแวนเหมือนจะตายเมื่อกี้อ้าวแล้วนาคอสมาตรงนี้แล้วก็ยิงธรรมดาไปเจ็บหนักนะครับ ซูม จังหวะนี้ยังไงหนึ่งนัดโอเค ได้ไปหนึ่งตัวนะครับเป็น kill แรกหลังจากที่ซูมมาหลายนัดนะครับ <laughs> บอกแล้วมันจะฮานะครับเลิกซูมเลยแล้วมั้งเนี่ยซูมแบบเดาๆเนี่ยโอเคเรามาตี creep กันต่อนะครับไม่มีอะไรมากก็ฟาร์มฟาร์มไปนะครับแล้วเพื่อนจะได้อีกแล้วนะครับบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยทีมเล่นดีมากนะครับโดยเฉพาะเซฟิล่านะครับตัวที่หลายคนมองข้ามแต่มันโหดจริงๆนะครับหรือว่าจะเป็นเพราะว่าเราซูมช่วยเขาตรงกลางก็อาจเป็นไปได้นะครับทำให้เขาโหดขนาดนี้นะโอเคนี่แน่พูดถึงเขาก็เก็บ kill ไปได้นะครับแบบนี้เราจะยิ่งเล่นสบายนะครับก็คือแบบเพื่อนไปเล่นฝั่ง นั้นให้แล้วแบบดึงศัตรูได้แล้วแบบเลนเราไม่มีใครเลยเราก็จะเล่นสบายมากขึ้นยิ่งนั่นเองนะครับเป็นเซฟิล่าอีกแล้วนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมแบบนี้เราก็ถ้าเราไม่แจกน่าจะไหวชิวนะแล้วตัวแวน จัดไปหนึ่งนัดโดนโดนโดนนัดที่สองครับหนึ่งนัดโอ้โหไม่โดนจังหวะนี้เราเดินไปยิงธรรมดาก็ได้นะครับเนี่ยแบบเนี้ยโอเคยิงธรรมดาไปเรามีแข็งอยู่นะครับ วิกเกอร์มากดแข็ง ช็อตกันหนึ่งตัวแล้วตัวที่สองช็อตกันนี่ไงนี่ไงไฮไลท์ไงจังหวะเนี้ยบอกเลยว่าสุดจัดนะครับเดี๋ยวเราไปตีอันนี้ดีกว่าตีป้อมตีเปิ้มอะไรสักหน่อยนะครับอ่ะแต่ดูเหมือนป้อมจะไม่แตกนะครับผม ก็แวนมากันพอดีเราก็คงต้องกลับบ้านนะครับผมคงต้อง warp โอเคกลับมาใหม่นะครับมาป้อมบนนะครับตัวของนาคอสจะมาเอาป้อมเปไปเราก็มาเคลียร์กันนะครับคือบอกเลยว่าเกมนี้ผมแบบสบายมากนะครับโอเคมาลงมากลางกันเลยนะครับแล้วเพนเข้าไปนะครับเราก็ต้องไปช่วยตีสักนิดนึงนะยิงธรรมดาไปนี่เรียบร้อยนะครับเซวิล่าเก็บไปนะครับบอกเลยว่ารวยแน่นอนนะครับตรงกลางเสร็จก็มาตรงข้างล่างนะครับเพราะว่าข้างล่างยังมีป้อมอยู่นะเราก็มาเคลียร์ล่างมามายืนให้เพื่อนนั่นเองนะครับคู่กลางเราเนี่ยเล่นได้แล้วนะครับขอแค่เราไม่แจกอ่ะเออน่าจะไม่ยากนะครับเกมนี้เราค่อยๆเล่นไปน่าจะมีคนมากันเป็นนาคอนะครับ ซูมไปนี่ไง ซูมธรรมดาเราก็แม่นอยู่ตรงกลางเหมือนจะมีประเด็นแล้วเซฟิล่าเก็บไปตัวของฉีได้นะครับแล้วผมก็ซูมไปโดนตัวอะไรวะน่ะไม่เห็นเลยนะครับแล้วยังไงจังหวะนี้เอาโห ulti พุ่งหลับหลังนะผมจะกด cancel อ่า ulti นะครับแต่ว่ามันแบบไม่ติด <laughs> เลยพุ่งกลับหลังแต่ไม่เป็นไรเรายังได้ป้อมกลางอยู่นะครับแล้วก็มาตีไปนะครับคือเกมนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับมายิงป้อมอย่างเดียวนะครับแล้วตัวนาคอสเข้ามาโอเคเราก็ซูมไปนะครับยังไงนาคอสนี่ไงไม่รอดนะครับเวเลสเราไปแลกชีวิตให้นะครับแต่ว่าเราได้นาคอสมาก็ offlane แลกกับป่าก็โอเคอยู่นะแล้วตัวของไฟจันมาแบบนี้เราไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับตายนะครับ แล้วอย่างน้อยไซเวล่าเรามาเก็บให้โอเคเกิดมาใหม่นะครับผมก็มาตรงกลางกันเหมือนเดิมนะครับนาคอส จะโดนเบดบูอีกแล้วแต่ว่าได้ไหมนะแบบนี้ก็ต้องซูมซูมหนึ่งนัดไม่โดนนัดที่สองไม่โดนขนาดลากค่อยๆลากนัดที่สามโดนไหม เรียบร้อยนาคอส แตกพ่ายไปใบจันเข้ามาเรา ulti หลบโอเค นาคอสเราโดนเรายิงสามตัวแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> น่าจะแค้นเราอยู่นะครับโอเคเราก็ซูม creep ไปโอเคกลับมาใหม่เหมือนฝั่งตรงข้ามจะอยู่ตรง dark หรือเปล่า ผมก็ซูมไปที่ใบจันโดนไปหนึ่งนัดก็ค่อยลากเป้าไปนะครับโอเคแล้วเพื่อนเก็บไปได้นะครับนี่แล้วผมได้ assist ด้วยไงเมื่อกี้เออเอาแล้วไว้นาคอสเข้ามาผมก็ยิงไปนะครับแล้วซูมไปที่เอ้าโอ้โหลิเลียลิเลียเขาแค้นจัดเขา flick มาหาผมเลยนะครับแต่ว่าเขาก็ตายไปนั่นเองนะครับโอเคแล้วเพื่อนเราเก็บได้หมดหรือเปล่าน่าจะหมดนะแบบนี้คุ้มอยู่นะครับลิเลียเขาน่าจะใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วครับอยากได้ผมจัดอ้าวเวเลสเข้าไปได้ตัวของนาคอสมานะครับแบบนี้จบหรือเปล่าแต่เพื่อนน่าจะยังไม่จบนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเกิดมานะครับเราก็มาตีคงตี creep อะไรสักนิดนึงนะครับปล่อยให้เพื่อนเล่นไปนั่นเองนะครับการเงินตอนนี้นี่ลองโหลนะครับคือนาคอสกับเซวิล่าเล่นกันอยู่สองคนเลยนะ <laughs> ผมนี่เหมือนตัวมาเคลียร์ creep กับทำ wave แล้วก็ตีป้อมนั่นเองนะครับแล้วก็มาเคลียร์ creep ไปนะครับเพื่อนปล่อยอ่าตัวของอินฟินิตด้านบนนะครับแล้วก็มาซูมไปที่แวนไม่โดนนะครับเหมือนจะมีไฟนะตรงนี้แล้วก็ค่อยๆตีธรรมดาไป โอ้โห ไม่ตายตัว เพนโดดเข้าไปนะผมซูมไปที่ตัวของแวนนะครับ แวนไม่ตายแล้วนัดที่สองยังไง โอ้โห ไม่โดนได้ยังไงเนี่ยเออจังหวะนี้ผมคิดว่าแวนน่าจะตายแล้วนะครับ แต่ไม่โดนได้ไงวะ โอเค จังหวะนี้นะครับ ก็เคลียร์กลางไปนะครับ ดูเหมือนว่ามาลอดอยากจะ fight ด้านบนนะครับ ผมก็ซูมไปจังหวะนี้โดนตัวของชีนะครับ เจ็บพอสมควร นัดที่สองยังไงจังหวะนี้โหไม่โดนใครนะครับ แต่ว่าเพื่อนเก็บไปได้นะครับ ตัวของลิเลียมา โอ้โห เพื่อนเก็บ triple kill นะครับเซฟิล่าเกมนี้บอกเลยว่าเกิดแต่จัดดูสกอร์ดิ ทั้ง assist ทั้ง kill นี่เล่นอยู่คนเดียวเลยนะครับ โอเค เราก็มาเอาป้อมกลางนะครับ เหมือนจะจบไปด้วยง่ายๆนะครับ รีบจบเลยเคลียร์ creep ก่อนนะครับ เดี๋ยวภาพมันจะย้อนนะฮะ เคลียร์ creep แล้วตีป้อมเลยนะครับ ก็จบไปได้นะครับสำหรับเกมเกมนี้นะครับ บอกเลยว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ โชคดีจริงๆนะครับผมเกมนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่า จี เอ็ม ส่งคนโหดๆมาให้ผมนะเพราะว่าเกมสองเกมที่แล้วเนี่ยผมแพ้มานะครับห้าสิบเก้าดาว เมื่อวานนี้หกสิบดาวนะ <laughs> แล้วผมเล่นแพ้มานี่ดูดิเซฟิล่าแบกจาดกดไลค์ไปหนึ่งทีนะครับเซฟิล่ากลับมาหลอดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับใครชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ